ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ท่านผู้อำนวยการนิกรสันประเภท วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเตยพรประสิทธิ์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนห้วยเตยพรประสิทธิ์วิทยา มีข้าราชการครูจำนวนสามคน ธุรการหนึ่งคน นักการภารโรงหนึ่งคน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หก คน มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงป หก จำนวน ยี่สิบแปด คน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สาม หมู่ที่สาม บ้านถ้ำปลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนออกเป็นสี่กลุ่มงาน ตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี และมีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการประชุมชี้แจง การประชุมผู้ปกครอง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสเสมอภาคกัน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูเริ่มพัฒนานำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และเป็นผู้สนับสนุนและส่งเสริมครูในโรงเรียนพัฒนาตนเองในด้านการเรียนการสอน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการเป็นผู้นำในการประสานงานความร่วมมือและผู้เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง ร่วมบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู วัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อสร้างกลไกความร่วมแรงร่วมใจกันของวัด ชุมชน โรงเรียน และเครือข่ายในท้องถิ่น การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน และหน่วยงานราชการต่างๆ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนา ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้เป็นคณะทำงานในโอกาสต่างๆ ซึ่งจากงานที่ได้รับมอบหมาย สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จ และมีผลที่เป็นประจักษ์ทุกรายการ ดังนี้ เป็นประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสหัสขันธ์ก้าวหน้า องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการส่งเสริมสนับสนุน และพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้ความเท่าเทียม และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน และประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ สรุปผลงานที่โดดเด่น ด้านผลงานโรงเรียน นายนิกรสันประเภท ได้รับคัดเลือกรางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาวิถีใหม่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลดีเด่นอันดับหนึ่ง การจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินผ่านดีเยี่ยม จากเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม ระดับเหรียญทอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ด้านผลงานครู นางสุภาวดีวรรัตน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานครูดีเด่นด้าน coding ครั้งที่สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวเรวดีสารดี และนายสงกรานต์พลพุทธา ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา คณะครูได้ผ่านการอบรม โครงการทักษะภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐานความสามารถภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ จากสพท คณะครูได้ผ่านการอบรม หลักสูตรพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลระดับสูงจากสพท คณะครูได้ผ่านการอบรมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ด้านผลงานนักเรียน นักเรียนชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเยาวชน ประเภทนักกีฬาทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร พุ่งแหลน ระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งผลงานดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรงใจจากทุกฝ่าย ส่งผลให้ผู้เรียนเก่งดี มีความสุข ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย และพร้อมที่จะออกไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพต่อไป
พาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์